แล้วก็อยู่หน้า story แล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำฟิลเตอร์8ฟิลเตอร์ด้วยกันนะคะ ที่เป็นฟิลเตอร์หน้าวาวาวิงวิงแบบนี้นะคะ ทุกคนน่ารักเบลเบลมีหูอะไรอย่างนี้ นะคะ เอาไปลงแบบ story IG Facebook หรือว่าเราเอาไปทำคลิปอะไรก็ได้นะคะ แบบมันน่ารักดีก็เลยจะมาแนะนำนะคะสำหรับฟิลเตอร์แรกนะคะ ก็จะเป็นมีหูแบบนี้ เป็นน้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยหูแบบนี้ นั่นแหละ ก็จะมี คอนแทคนะคะ ให้เลือกสีน้ำตาล สีเทา สีม่วงนะคะ หรือจะไม่มีก็ได้นะคะ แต่สีเทานี่เหมือนไซบีเรียนเลยนะ <laughs> เหมือนไซบีเรียน ถ้าทุกคนแบบว่าไปอยู่แบบแสงเยอะๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะสวยนะคะ อันนี้คือแบบมืดนิดนึงอยู่ในห้องนะคะ ฟิลเตอร์แรกนะคะ ทุกคนคือฟิลเตอร์นี้เลย ไปหาโหลด ดูนะคะ เอามาใช้ มันน่ารักดีก็เลยเอามาแนะนำนะคะ อันนี้คือฟิลเตอร์ที่1นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ อ๋อ เป็นอะไรเนี่ย ต่อไปนะคะ เป็นฟิลเตอร์ที่2ค่ะทุกคน ไปกันเลย นี่ฟิลเตอร์ที่2ก็จะเป็นผีเสื้อสีแดงนะคะ ผีเสื้อสีแดง อันนี้ปรับ เป็นลิปได้นะคะ ปรับสีปากได้ เนี่ย แล้วแต่เราชอบสีไหนอะไรเงี้ย อันนี้สีส้ม มีหลายสีให้เราเลือก เราก็ไปเลือกเอานะคะ สำหรับใครที่ชอบสีไหนก็เลือกสีนั้น จะถ่ายเป็นรูปก็ได้นะคะทุกคน ถ่ายเป็นวิดีโออะไรต่างๆได้นะคะ อันนี้ฟิลเตอร์ที่2ก็คืออันนี้เลย ตามนี้เลยนะคะ ฟิลเตอร์ที่2ค่ะ มันก็น่ารักแหละทุกคน ไม่ มี7อันที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ทุกคนชอบอันไหนก็ ลองเลือกดู ต่อไปค่ะ ฟิลเตอร์ที่3นะคะ นี่เป็น ผีเสื้อบินบนหัวอย่างนี้นะคะทุกคน 1 2 3 4 นี่เป็นปรับสีปากนะคะ เลือกได้ว่าเราชอบสีไหนนะคะ เราจะถ่ายเป็นวิดีโอ ถ่ายเป็นรูปภาพ แล้วก็อะไรนะ บูมแมลงก็ได้นะคะทุกคน ฟิลเตอร์นี้เป็นฟิลเตอร์ที่3นะคะ นี่ค่ะ ฟิลเตอร์ที่3ค่ะ มีผีเสื้อสีม่วงเบาๆ 7 8 9 7 8 9 10 ตัวนะคะ ไม่รู้กี่ตัว น่ารัก ต่อไปฟิลเตอร์ที่4จ้า ฟิลเตอร์ที่4เป็นอันนี้ เป็นไม่มีหูนะคะ แบบมีแค่หน้าอย่างเดียว ปรับสีลิปได้เหมือนเดิมจ้า ฟิลเตอร์ที่4ก็คือฟิลเตอร์นี้เลย เมคอัพนะคะ เป็นแค่ตรงหน้าเท่านั้นนะคะ ก็น่ารักสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากมีหูอยากแบบแค่หน้าอันนี้ก็ฟิลเตอร์นี้ค่ะ ฟิลเตอร์ที่4เนาะ ต่อไปจ้า ฟิลเตอร์ที่5คือฟิลเตอร์นี้เป็นรูปหัวใจนะคะ ฟิลเตอร์ที่5เป็นรูปหัวใจ อันนี้เขาให้เป็นคอนแทคนะคะ สีน้ำตาล สีเทา สีม่วง แล้วแต่เราชอบหรือเราจะไม่ใส่คอนแทคก็ได้นะคะ อย่างนี้ ก็เป็นรูปภาพวิดีโอบูมเมอแรงได้ นะจ๊ะ นี่ อันที่ 5 นะคะเนี่ย ฟิลเตอร์ที่ 5 นะคะ ไปโหลดมาใช้ค่ะ น่ารัก อันนี้เป็นรูปหัวใจบนหัวนะคะ ต่อไปฟิลเตอร์ที่ 6 นะคะ เป็น rabbit ค่ะ เป็นกระต่าย อุ๊ย อันนี้แบ๊วมากเลยค่ะทุกคน ตาโตๆเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่คอนแทค สีน้ำตาล สีเทาแล้วก็สีม่วง หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ถ่ายเป็นรูป ก็ได้นะคะ น่ารัก อันนี้เลยจ้า ฟิลเตอร์ที่ 6 นะคะทุกคน อันนี้เป็นกระต่าย เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ผ่านนะเนี่ย นี่ลองโหลดมาใช้ดูนะคะ ต่อไปฟิลเตอร์ที่ 7 เลยค่ะ เป็น bird เนาะ เนี่ยมีนก 3 ตัวบนหัว one two three four five <laughs> one two three มี 3 ตัว 1 แล้วก็ 1 2 3 ปรับสีลิปเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้เลยฟิลเตอร์ที่ 7 ค่ะ เป็น bird นะคะ น่ารัก ต่อไปฟิลเตอร์สุดท้ายค่ะทุกคน ฟิลเตอร์สุดท้ายเป็นอย่างนี้ มีเขานะคะ <laughs> มีเขา ใครอยากมีเขาต้องฟิลเตอร์นี้แล้ว ตาเหมือนเดิมจ้า ปรับได้ 3 สีหรือไม่ใส่ก็ได้ ตาโตมากเลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่ 8 นะคะทุกคน ฟิลเตอร์ที่ 8 ค่ะ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบบฟิลเตอร์ 8 ฟิลเตอร์นี้นะคะ ก็สามารถไปโหลดมาใช้ได้นะคะทุกคน เราชอบอันไหนเราก็โหลดอันนั้นมาใช้นะคะ เอาไว้ลงเป็น story Facebook IG หรือว่าจะทำเป็นวิดีโอเอาไปลง TikTok ทำอะไรได้หมดเลยค่ะ ถ่ายเป็นรูปเอาไว้ลงก็ได้น่ารักนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าจะมารีวิวฟิลเตอร์แบบไหน ก็รอดูนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แบ๊วๆเลย